ข้อหารือการขอทำความตกลงยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงินและการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมข้อ เก้าสิบ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้เนี่ยเป็นประเด็นข้อหารือที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาได้มีหนังสือตอบข้อหารือนะครับเป็นหนังสือด่วนที่สุดที่มทศูนย์แปด ศูนย์แปดจุดสอง ทับสองหกสองหนึ่ง ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นกรณีของการที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดมีคำสั่งรับโอนพนักงานเทศบาลถ่ายโอนนะครับ ในตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญการซึ่งสังกัดฝ่ายบริหารงานสาธารณสุข แต่เนื่องจากว่าการเบิกจ่ายเงินอุดหนุนซึ่งเป็นเงินอุดหนุนทั่วไปสำหรับสนับสนุนบุคลากร ถ่ายโอนในเรื่องของเงินเดือนและเงินสวัสดิการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ตรังเนี่ย ไม่ได้จัดทำคำของงบประมาณไปยังสำนักงบประมาณนะครับเนื่องจากว่าเป็นการโอนย้ายระหว่างปีงบประมาณ ทำให้ไม่ได้รับการจัดสรรเงินเดือนและสวัสดิการเพื่อเบิกจ่ายเงินอุดหนุนทั่วไปสำหรับการสนับสนุนบุคลากรถ่ายโอนรายดังกล่าวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังจึงมีความจำเป็นที่จะต้อง จ่ายขาดเงินสะสมเพื่อเป็นเพื่อนำมาจ่ายเป็นเงินเดือน เงินสวัสดิการให้กับ บุคลากรรายดังกล่าวนะครับ ซึ่งในประเด็นนี้เนี่ย องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังเนี่ยเขาได้ทำความตกลงกับ ผู้ว่าราชการจังหวัดขอยกเว้นปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเงินข้อ เก้าสิบ โดยจังหวัดตรังเนี่ยเห็นว่า บุคลากรที่ถ่ายโอนเนี่ย เป็นบุคลากรถ่ายโอนตามแผนกระจายอำนาจ ที่ได้รับเงินเดือนและสิทธิประโยชน์ต่างๆจากงบเงินอุดหนุน เงินอุดหนุนทั่วไปสำหรับสนับสนุนการถ่ายโอนบุคลากร ประเภทเงินเดือนและเงินสวัสดิการ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง ซึ่งได้รับโอนบุคลากร ดังกล่าวเนี่ย ตามคำสั่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง ที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยที่ยังไม่ได้มีการดำเนินการถ่ายโอนภารกิจสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา ณวมินทราชินี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เพราะฉะนั้นจึงถือว่าขณะที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังเนี่ยได้รับโอนบุคลากรรายดังกล่าว ยังมิได้มีภารกิจและหน้าที่ในตำแหน่งที่รับบุคลากรถ่ายโอน จึงมิใช่เป็นบุคลากรถ่ายโอนที่ได้รับเงินเดือนและสวัสดิการต่างๆจากงบเงินอุดหนุน เงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนการถ่ายโอนบุคลากร แต่ถือเป็นการโอนย้ายกรณีปกตินะครับตรงนี้ความเห็นของจังหวัดนะครับ ซึ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังเนี่ยก็สามารถที่จะตั้งจ่ายเงินเดือน และเงินสวัสดิการต่างๆจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี แต่เมื่อไม่ได้ตั้งงบประมาณเอาไว้เนี่ย ก็จึงสามารถที่จะจ่ายขาดเงินสะสม โดยได้รับอนุมัติจากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง ตามข้อ เก้าสิบ วงเล็บหนึ่ง แห่งระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเงิน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยที่มิต้องรายงานเหตุผลความจำเป็น เพื่อที่จะขอทำความตกลงกับผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบดังกล่าว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวัดตรังจึงได้ขอหารือว่าความเห็นของจังหวัดตรังเนี่ยถูกต้องหรือไม่ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจังหวัดตรังเนี่ยเขามองว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังเนี่ยเป็นการรับโอนบุคลากรตามกรณีปกตินะครับ ยังไม่ได้มีการ รับโอนภารกิจ นะครับในเรื่องของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษาและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องขอ อนุมัติยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสามารถใช้อำนาจของนายกเนี่ย ตามข้อ เก้าสิบ วงเล็บหนึ่งได้นะครับ ทีนี้เรามาดูความเห็นของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เขาได้ชี้แจงดังนี้นะครับในข้อที่หนึ่งเนี่ย ตามระเบียบว่าด้วยการบริหารงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในข้อ ยี่สิบแปด ประกอบกับหลักเกณฑ์ว่าด้วยการใช้งบประมาณรายจ่าย การโอนเงินจัดสรรหรือการเปลี่ยนแปลงเงินจัดสรร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ แปด วรรคสอง กำหนดว่า กรณีมีเงินจัดสรรเหลือจ่าย จากการดำเนินงานบรรลุวัตถุประสงค์ เงินจัดสรรที่เหลือจ่ายนะครับ หรือจากการจัดซื้อจัดจ้างแล้วเนี่ยหัวหน้าหน่วยงานหัวหน้าหน่วยรับงบประมาณเนี่ย อาจจะโอนเงินจัดสรรหรือเปลี่ยนแปลงเงินจัดสรรดังกล่าวไปใช้จ่ายเป็นรายการใดๆภายใต้แผนงานผลผลิตหรือโครงการเดียวกันได้ โดยที่ไม่ต้องขออนุมัติจากสำนักงบประมาณ กรณีองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังเนี่ยไม่ได้จัดทำคำของงบประมาณ เงินอุดหนุนทั่วไปสำหรับสนับสนุนถ่ายโอนบุคลากร เรื่องของเงินเดือนและเงินสวัสดิการประจำปี สองพันห้าร้ หกสิบหก ให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังเนี่ย บริหารงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้วงเงินที่ได้รับการจัดสรรก่อน โดยพิจารณาโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณเงินอุดหนุนทั่วไป รายการที่หมดความจำเป็นต้องใช้จ่าย หรือรายการที่ใช้บรรลุวัตถุประสงค์แล้วมีงบประมาณเหลือจ่าย ไปใช้จ่ายในรายการดังกล่าวที่มีความจำเป็นหรือไม่เพียงพอก่อน และหากใช้จ่ายจากงบประมาณเงินอุดหนุนทั่วไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่เพียงพอ ก็สามารถที่จะโอนเปลี่ยนแปลงรายการงบเงินอุดหนุนเฉพาะกิจที่เหลือจ่าย มาจ่ายรายการดังกล่าวภายใต้แผนงานผลผลิตหรือโครงการเดียวกันได้ นะครับเพราะฉะนั้นในข้อที่หนึ่งเนี่ยกรมส่งเสริมเขาได้ชี้แจงว่า ในเรื่องของหลักเกณฑ์การใช้จ่ายงบประมาณ การโอนเงินจัดสรรหรือการเปลี่ยนแปลงเงินจัดสรรเนี่ย เขากำหนดเอาไว้นะครับว่ากรณีมีเงินจัดสรรเหลือจ่ายเนี่ย จากการดำเนินงานเนี่ยนะครับหัวหน้าหน่วยหน่วยรับงบประมาณก็อาจจะโอนเงินจัดสรรหรือเปลี่ยนแปลงเงินจัดสรรดังกล่าวไปใช้จ่ายในรายการใดๆก็ได้นะครับเขาให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ทีนี้ต่อมาในข้อที่สองเนี่ยตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้อพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามข้อยี่สิบหกเนี่ยกำหนดว่าการโอนเงินงบประมาณรายจ่ายต่างๆในข้อยี่สิบหกของระเบียบงบประมาณเนี่ยการโอนเงินงบประมาณรายจ่ายต่างๆให้เป็นอำนาจอนุมัติของผู้บริหารท้องถิ่น และในข้อยี่สิบเจ็ดกำหนดว่าการโอนเงินงบประมาณรายจ่ายในงบลงทุน โดยการโอนเพิ่มโอนลด ที่ทำให้ลักษณะปริมาณ คุณภาพเปลี่ยน หรือโอนไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ให้เป็นอำนาจอนุมัติของสภาท้องถิ่น กรณีที่หารือเนี่ย หากองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังดำเนินการตามข้อหนึ่งแล้ว นะครับก็คือไปโอนเปลี่ยนแปลงงบเงินอุดหนุนแล้วเนี่ยนะครับ งบประมาณก็ยังไม่เพียงพอหรือไม่สามารถจะโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณได้เนี่ย ก็ให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง พิจารณาจ่ายเงินจากงบประมาณของท้องถิ่น โดยดำเนินการโอนงบประมาณรายการที่ไม่มีความจำเป็น ที่จะต้องใช้ หรือมีความจำเป็นน้อยกว่าเนี่ยไปตั้งจ่ายเพิ่ม ในรายการเงินเดือนและสวัสดิการได้ นะครับถ้าเงินไม่เพียงพอตรงนี้ก็ไปดูงบประมาณเหลือจ่ายนะครับโอนเปลี่ยนแปลงได้เป็นอำนาจของผู้บริหารหรือสมาชิกสภานะครับ ต่อมาในข้อที่สามเนี่ย ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเงินเนี่ยการรับเงินเนี่ยนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ข้อ เก้าสิบ กำหนดว่า กรณีที่งบประมาณรายจ่ายประกาศใช้บังคับแล้ว แล้วก็มีงบประมาณไม่เพียงพอที่จะจ่าย หรือ หรือไม่ได้ตั้งงบประมาณเพื่อการนั้นไว้ ให้ท้องถิ่นจ่ายขาดเงินสะสมได้นะครับ ซึ่งการจ่ายเนี่ยโดยการรับได้รับอนุมัติจากผู้บริหารท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่นมีอำนาจอนุมัติในรายการดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งก็คือการรับโอน การเลื่อนระดับ การเลื่อนขั้นเงินเดือนพนักงานท้องถิ่น กรณีองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังเนี่ยได้รับโอนบุคลากรมาปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง ยังไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ เนื่องจากว่าข้าราชการ ดังกล่าวเนี่ยโอนย้ายมา ในระหว่างปีงบประมาณ และก็ไม่ได้ตั้งงบประมาณเอาไว้ ทำให้ไม่มีงบประมาณจ่ายเป็นเงินเดือนและ สวัสดิการให้กับบุคลากรดังกล่าว และก็มีความจำเป็นที่จะต้องนำเอาเงินสะสมไปจ่าย แต่เนื่องจากการรับโอนพนักงานส่วนท้องถิ่นดังกล่าวไม่ได้เป็นการรับโอนที่เกิดขึ้น ระหว่างปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังจึงต้อง ขอทำความตกลงก่อนการปฏิบัติเพื่อยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบข้อ เก้าสิบ ซึ่งปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ได้มอบอำนาจให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับปฏิบัติราชการแทนในกรณีดังกล่าวแล้ว ตามคำสั่งกระทรวงมหาดไทยที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องการมอบอำนาจให้ผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิบัติราชการแทน ลงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือข้อหารือ ในการขอทำความตกลงยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมข้อ เก้าสิบ นะครับ ซึ่งใน หนังสือฉบับนี้เนี่ยเป็นกรณีการหารือเกี่ยวกับ การจ่ายเงิน เป็นเงินเดือนและสวัสดิการให้กับบุคลากรถ่ายโอนนะครับ ทางด้านสาธารณสุขนะครับ